ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ย
เฮียเออเฮียเนี่ย
นี่ของไงอ่ะ
วันนี้ top form จริงวันเนาะ
กูศึกษา map อยู่นะ
ตัวนี้มัน top form
อย่างนี้เลยได้ปะ
เนี่ยน้องถ้ามึงกดอัดเดี๋ยว content เต็มช่องเลยเนี่ยมึงไม่กดอัดปะ
ทำไมบ้านกู
เฮ้ยมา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 กูขอร้อง come back come back เฮีย
มันเข้าไปแล้ว
เราขอร้องปืนต้องมีอย่างนั้นขอร้อง
มันมาลงใต้ดิน
เฮ้ยมันแฝงตัวเดียวไอ้น้องไม่ต้องไป
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มึงก็อยู่กูก่อน
ไปแล้ว
มึงไปไหนแล้วเนี่ยมึงมาอยู่กูแล้วไปทำไม
แฟดเขาไปไหนวะ
โนหลังตัวนะ
เหี้ยมันจะตามหลังกูวะ
พวกเขาปาแฟดเข้าใส่นะแฟดเขาไป
ดับเบิลมานวะ
ไปเป็นกล่องเลย
ไปแล้วยิงวิ่งแล้ว
เมื่อกี้กูหลบมันอะเฮียกูต้องหลบแฟนเฮียนาวด้วยเสียเลย ต่อขวา อ้าวไม่ใช่ต่อนี่หว่า
ด้วย
เออเรียบร้อย
มันอยู่ทุกที่เลยเหรอเพื่อน
ซ้ายต่อซ้าย
ไอ้เหี้ยหมอ98
ไอ้เหี้ยไม่มาตีเอตีเอมาเหี้ยนาวไม่วิ่งไปแล้ว ไม่เข้าใจเลย ช่วยกูสิเหี้ยอย่าวิ่งหนี เออแล้วก็สโมกตรงนี้
หมายแก้วแฟงตัวหนึ่งแฟงตัวหนึ่ง
จะได้ข้างบนให้จะได้ข้างบนให้
โอ้โห
โนโนอย่าตายโนโนอย่าตายนะ
ผมไม่ใช่ตัวนะ
ไป support ไป support เพื่อนหน่อย
ความช่วยเหลือกำลังไป
โอ้ยเอาโหไม่ยิงทะลุ smoke
Spike down B.
สุดไปแล้ววะเฮีย
เอาเลย
โอ้ยโอ้โห
ขวาเลยดุด หมอนขวาตัวนึง
เออโดนเกาะ
130 130
แต่จะไกลใจแล้วเนี่ย
Last player standing.
มันโลมัน
บรรจงขึ้นมาแล้วขึ้นสลิงมาซ้ายมาซ้าย
มันฮิวไปแล้วล่ะ ไม่ฮิวไม่เทหรอก
Spike planted.
เอาเลย
อ่ะ
ด้วย
เอาเลย
โอ้
เอา
ของมีดโชว์หนึ่งที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เบียร์
เฟี้ยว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 
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไกลแล้ว
ใกล้จะเป็นลมละ
Jet, don't slow down for us. My creatures move
ไอ้เหี้ยปวดหัววะจะเลยจะบอกก็แตกไปไอ้เหี้ย
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วความดันกูไกลแล้ว อย่ายับยั้งนะความทุเรศนั่นเอง ซ้ายมือ
โอ้โหไม่เป็นไร
เฮ้ยแม่งนั่งพอดีอีก
ตัว
เอาเห็นกูเนี่ย
ปืนโผล่
เต่า
กูเออมากตอนนี้กูไปแล้วสมอง
ไอ้โน่ขอมา
พังแล้ว
Help a girl. Cheers, mate.
ทำไมไม่ให้มานั่งวะ
มีอยู่แล้ว ยิงได้ก็งี้แหละ
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย เฮ้ยมันสบประมาทกูว่ะ
ผมสามารถถอยมันจนกว่ากูจะอยู่ได้นะ
มาแล้ว
โอ้โหถอยได้เฮียกูมีสโมก
มาแล้ว
ไม่ตีกูแล้วล่ะ ไปนู่นเดี๋ยว กูไปเล่นกับไอ้ที่นาวกัน มึงอยากได้อะไรนาว
ดีนะ
เอาเลยมึงต้องการอะไรเดี๋ยวกูจะกดให้มึงเลย นี่เดี๋ยวมึงไปเอาร่างปลอมมาทิ้งไว้ข้างล่างเราตรงนี้มาร์คกู
ไม่เอาไกล
มันไม่
ไม่ได้
ไม่มึงเอาไปวางไว้ใกล้เดี๋ยวพอมึงเปิดปุ๊บเดี๋ยวกูจะดูดให้เลย
มานี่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 
เดี๋ยวนะ
เต็มเลย
ทิ้งกันนะ
ก็ต้องสโมกก็ได้นะเออ
พร้อมนะพร้อมนะเดี๋ยวเรา
เก็บออฟไป
เฮ้ยเอาตีแล้วเนาะ
ตรงนี้มีตรงนี้มี
ไปข้างหน้า
เปิดเลยนะเปิดเลย
Found one.
โอ้
เนี่ยเปิดละ
มันจะถึงวันไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงเซ็ตไว้ก่อน
เข้าไปแล้วอ่ะ
ข้างหลังมี
แม่กูยิงหัวเลยหน้าสองเม็ดแม่
720
Wait a minute. Who are you?
เอาซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อน
ดาวหันไปหาไอ้ดอก
เข้าไปแล้วมึงเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ตายจะสุดตายจะสุด
ไม่เป็นไร
เข้าไปแล้วแมปนี่คือแมปไหนเนี่ย ทะลุโลก
ไม่เป็นไร
ที่แบบ
ที่แมปที่แมป
ที่แบบ
ไม่เป็นไร
เรายังไม่ได้เล่นแมปธรรมดาเลย
กูเล่นกูขอเล่นเองขอเล่นเองขอเล่นเอง
หนีเลย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ไม่มีใครอยู่กับนาวเลย
มึงเชื่อไหมกูยิงกูรับที3ตัวตลอดเลย3-4ตัวตลอดเลย
You want to play? Let's play.
เดินต้านกูแล้วว่ะ
เล่นเอไว้ก่อนเล่นเอไว้ก่อนเล่นเอไว้ก่อนเลย
Blinded.
เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วต้องเฉย
โอ้โหเหี้ยเปิดกูเลยวะ กูโนออฟเลย
แอลลงบอกนะ
อุ้ย
โอ้โห
กล้าเหลือเกิน
กูดูจอย
แล้วตากู
ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
ไม่ทำประโยชน์เหี้ยเลย ทางกับทาง
ไปเหี้ยแล้ว
เยี่ยมากกูเยี่ยมาก
B.
มีอยู่หน้ามาตัวนึง
ไอ้เอ้ย
ปาเลย
One enemy remaining.
ปาเลยมีข้างในกูต้อง
แตกหัวแตกมาเอาเลยหัวแตกหัวแตกเอาเลยหิวให้หิวให้
นาวโดนนัดเดียวตาย
เออ
ไอ้เหี้ยกูโดนแฟนหนาวสองรอบเลยมีถ้าไม่มีแฟนสี่อันกูโดนสี่รอบกันนะกู
Time to mobilize my pack.
คนปลายังโดนอ่ะ โอ้มีแต่เพื่อนโดน <laughs> ไม่มีฝั่งนู้นโดนเลย มานี่มานี่มานี่
Blinded.
อ้าวกูโดนดูด กูโดนตาดูด
เมื่อกี้มึงดูดว่ากูเสียวเลย ดูดซะกูเสียวเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เหลือใต้เลย
เออนี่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 
ไม่มี
เออนั่นนะ
คืออะไร
น้ำเล่นท่อน้ำเล่นท่อ
Surprise, motherfucker.
มันเข้ามาแล้วโอ๊ย อยู่หลังเต็มเลย
หรือว่ามาแค่เก็บเอาวะ
เดี๋ยววะ
แผ่นแผ่นแผ่น
Spike planted.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
โอ้
เลยวิ่งฝ่าวาร์ปเข้ามาเลย
เหี้ยกูไม่มีเลือดเลยว่ะ
มันอยู่ใกล้ตัว
เฮ้ยหลัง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 กำแพง
ไม่มีปืนเลยเหรอ
Three.
อันนี้ก็อยู่บน
ไม่มีหลังเลยไม่มีหลังเลย
อยู่ tower
โอ้โหเหี้ยกูโลว่ะ กูโลมาก
ติดอะไรอ่ะ
มันอยู่มันท่อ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 
ท่อตัวหนึ่ง
กูกด W ไม่ได้
แล้วทำไมมึงเอ้ยมึงไปมองข้างหลังอะไรไอ้เหี้ย
ได้ยินเสียงมันว้าวข้างในอ่ะแต่มันแบบ
ยา
กูกด W ไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูบั๊กอ่ะ กูเดินได้นะไม่กูจะเข้าไปกูนึกว่ากูติดเหี้ยอะไรกูกด W เดินไม่ได้ อะไร
นี่มัน
ว้าเป็นเมนอะ ข้างบนต้องข้างบน ตัวเดียวมีตัวเดียวข้างบนมีตัวเดียว เมนสองตัวเลย ไม่มีต้องข้างในไม่มีแล้ว
มันกระโดดมาอีกตัว
ใช่มันน่าจะอยู่ใกล้กันใกล้น้ำแข็งอ่ะ เป็นปืนได้แล้ว
วาร์ปข้างหน้าเลย
ใจแข็งใจแข็ง ใจแข็งใจแข็ง นาวนี่ easy pass ไปไหนเฮีย
ไปข้างหลังดีกว่า มา
ไม่เจอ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 เลยไม่เจอเลยเงียบเงียบเงียบ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาอยู่ ฟันไว้นะกัดฟันไว้กัดฟันไว้กำลังไปกำลังไปสวย
หมด
ฮิวเดี๋ยวฮิวเดี๋ยวฮิว
มอนจะออกซ้ายดิมอน
นาวิ่งมานาวิ่งมาเดี๋ยวฮิวให้
ใคร
วิ่งมา
ระวังวีระวัง
เก็บออฟอยู่
No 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 เอาออฟไป
เอาไปเลย
ออปชั่น
Spike down A. One enemy remaining.
สวยฮิว
แปะด้วยนะ
แป๊บแป๊บ
นะ
Working with a team.
มาไหน
เสียงมันมากเรา
ตรงนี้
เนี่ยมาเรา สวย
ช่วยเลยวะ เจ๊เพื่อนเราอยู่
หมออยู่หมออยู่ หมออยู่เนี่ย
มันจะชุบเพื่อนเปล่าระวังนะมันจะชุบเพื่อนเปล่า
You will not kill my ally.
Let's go let's go.
อ้าว
กูนึกว่ามีโยรุอยู่ฝั่งมันนะ หน้ากูครับหน้ากูน้ำเงินตลอดเลย
ต้องมาหลบแฟดโยรู้ตลอดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เข้าใจจริง
อยากโดนแฟดเลน่ามึงอะเลน่ายังบายกูน้อยกว่าอีกนะ
ระวังนะนั่งสมาธิอยู่อาจจะวูบก็ได้
โอ้โหหัวกูลั่นเลยว่ะ
กำแพงนี่
ต้องฮิวหน่อยดิ
Heal up, squad.
รู้สึกแบบรู้สึกคอเคล็ดเลยเมื่อกี้ได้ออกโดดออกไปอะ
Heal up, squad.
ได้ไหมได้แล้วเนาะ
จะดู tower จะดู tower ให้
เดี๋ยวกูส่งมาให้
เช็คข้างบนเช็คข้างบนเช็คข้างบน
อาชิดไม่มีเวอร์ไม่เห็น
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
อยู่ไม่ได้แล้วหมดแล้วก็ tower
เคลียร์ tower tower แล้ว
ข้างๆโอ้โหทุกทาง
โอ๊ย
กูซาโล
หลายทาง
เคลียร์ tower ก่อนดิเคลียร์ tower ก่อนช่วยเคลียร์ tower
Spike down.
เดี๋ยวลูก
เดี๋ยวรู้กันไป
ขอร้อง เอ้ยมึง report ไม่จบไป
กู report แล้ว
Surprise!
อะไรอ่ะ
เสียงใครมันเดินตามหลังว่า
เฮียเฮีย
ขอร้องเลยออกไปจากห้องกู กูไม่ไหวแล้วกูจะบ้าแล้ว
ไอ้เหี้ยตีบีแฟงเอ
กูกำลังจะเออแล้ว กูไม่ไหวแล้วใจกูล่มไปแล้ว
นึกว่าหูหลอนนะเมื่อกี้เนี้ย
มึงหลอนเนี่ย
มึงก็หลอน มึงไม่มึงก็หลอนแล้ว
แบบเพื่อจะ
ได้มาสี่ลูก
น้ำเดินเบาๆไป
ตาสองได้สี่ลูกเลย
เนี่ย
เฮ้ยเฮียกูมีสี่สัตว์
ส่งมาไม่ได้ส่งมาไม่ได้ไม่ทันแล้ว
ปืนคลิกขวากูเล็งตรงทุกนัดนะ52 52
แล้วกระโดดที่ขวา
มันน่าจะออกว่ะระวังนะ
มาดิ ออกมาดิ
สวย โนครบกู
ออกมาดิ
กูจะเข้าให้
เงียบเงียบ
คิวกูโดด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  heaven กู tower
ใครถือ spike ใครถือ spike
กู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 
แพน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 
ได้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 คุ้มกันคุ้มกันคุ้มกันกู
มันเรียกอะไรข้างหน้ากู
โอเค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 
กูดูข้างหลังให้กูดูหลังบ้านให้เลยกูดูหลังบ้านให้เลย
หมดบ้านหมดบ้านหมด
ไอ้เหี้ยนี่ยิงโดนไล่สัตว์ ยิ้วหน่อยโน่ยิ้วหน่อย
โอ้ยไกลเหลือเกิน โง่ละ
ส่งกำลังใจมาโน่ส่งกำลังใจมา
โอ้ย Viper 104 Viper 104นะเออ
เหี้ย
เจอเล่น tower tower โผล่โอ้โห
นาวขอร้องนาว
มันอยู่ไหนอ่ะตำแหน่ง
บน
ขึ้นไปขวาเออ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ลูก เราเลือดเต็มเกาะเต็มเนี่ย
ไม่เจอใครเลย
ดับดับกูเลย อยากต่อยจอตัวเองมาตอนนี้กูไม่ไหวแล้ว
ไอจิโน่จิโน่เล่นปืนใหญ่เปล่าอ๋อ
เวลาไม่
กูไม่อยากต่อยจอแต่กูอยากต่อยหน้า
ซื้อหน่อย
กูอยากจะแบบ อยาก
ซื้อปืนมะนาว
ไอ้นาวดับนี้
กูหมาให้ไหมกูหมาให้ไหม
เอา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 
เอามึงก็เข้าที่สิก็เข้านี่สิ
หมาให้หมาให้ถอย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 
จะร้องว่ะเฮียเริ่มจะร้องแล้ว
ใต้ไซส์เคลียร์ใต้ไซส์เคลียร์อ้าวม่านหมดอีก
ไม่ล้าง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 อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไงเราได้ตีแล้วนะตีแล้ว
สลิงสลิง
smoke ก็เข้าเลย smoke ก็เข้าเลย
เดี๋ยวบนให้เอาถือ spike ไอเวท
นี่มานี่เออ
มีใครบาดเจ็บไหมมีใครบาดเจ็บไหม
กูต้องหันหน้ามา
มาหมดบ้านหมดบ้านหมดบ้าน
มันแย่จริงเหรอวันนี้
โอ้แย่ทุกวันนะมึงอ่ะ เออ
คอร์สไม่ต้องเจ็บไม่ต้องเจ็บคอร์ส
โอโอเยอะเลยนี่ว่ะ
อุ้ยมาชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้ว
โอโลโลโล
โอ้โหมีใครไม่ตายเลยว่ะโลโลโลทุกตัวโลทุกตัว
ตัวเลย
เฮ้ยอย่าเปิดปุ๊บอย่าเปิดปุ๊บ
ไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่
ตัด
โผล่แล้วโผล่แล้ว
ตายตาย เออชนะแล้วชนะ
ชนะแล้ว
แม่งใจไอ้สัตว์ เอา อะไรของมันวะนะ
อะไรวะอะไรของโยรุวะไอ้เหี้ย
กูไม่ไหวแล้ว
พี่กูช่วยคิวอ่ะ
มันยกกลับมามันยกกลับมา ยกกลับมาเข้าเอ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 
แล้ว
มันยกกลับมามันยกกลับมามันยกกลับมาเต็มเลย
บีโล่งเลยนะ ได้
เข้ามาเข้ามาอุ้ยเอื้อ
โอเคไปละ
One enemy remaining.
เลยหน้าเลยหน้าลูกซองเลยหน้าลูกซอง
สอง
สองแม่เหี้ย สองแม่
ไม่เก็บมาแล้วไง
มันเอาปืนไปแล้ว
ไม่ระวังตัว
ปวดหัว
คือแม้แต่คำพูดเพื่อนยังเป็นอันตราย
ไรประโยชน์ ออกไป ออกไปอีกคีปเลน
เมื่อกี้
เมื่อกี้เก็บสอง
เมื่อกี้เขาไปตัดสองตัวเลยนะ
เฮ้ยเหมือนกูโดนด่าไปด้วยเลย
ไม่ต้องด่าหมอนด้วยวะ
โอ้หมอนสามตัว
กูโดนด่าไปด้วยเลย กูไม่เอาอะไรเลยอะ
ขอแลกปืนกับหมอน
เฮ้ยเฮ้ยมันจาก7ตัวมัน12ตัวแล้วว่ะเฮีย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  เริ่มเห็นพัฒนาการแล้วว่ะ
หมอนจาก3เป็น3มัน
เอ้ย นี่สกอร์หรือ ที่ไหน
เป็นแค่โลนุษกับมัน
เฮียน้ำทะเลยังเคลื่อนไหวมากกว่านี้
เอ
134 134
ยังไม่หมด
มันทำได้มันทำได้
ตัวที่
ตัวสี่ตัวสี่ไหม สี่
ตัวที่สี่ตัวที่สี่
ยังไม่หมดหรอก
ตัวที่ห้าจะตาม
มันอยู่ข้างหน้าหมดเลยมันอยู่ข้างหน้าหมดเลย
มึงลุ้นแบบลุ้นกู
อยู่ข้างหน้าหมดเลย
หมอนปาเลยหมอนปาเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โดน2 เม็ดใช่ไหมนั่น
ที่ให้หมาที่ให้ถอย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 
กูได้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 
โอ้โหสโลเต็มหมดเลย
กูสโมกแล้วเข้าเลยเข้าเลย
ถุนไม่มีใต้ถุนไม่มี แพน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 เดี๋ยวฉันขึ้นไปข้างบนให้ มองไม่เห็นเหี้ยอะไร กูยิงเหี้ยอะไรมันเนี่ย
ไปน้ำเตรียมตัววิ่งแล้วนะ
โอเคโอเค
run
เราวิ่งเข้าไปซ้ายวิ่งเข้าไปซ้ายไปเอา Chamber ไปเอา Chamber
ได้อยู่นะตอนนี้ กองหลังเลยนะ
เราเลื่อนซ้ายไปเลื่อนซ้ายไปเราเลื่อนซ้ายไป
เดินเดินเดินวิ่งไปเลย
ขวาขวาขวา
ขึ้น tower ขึ้น tower ไป
โอ้ยโอ้ยเหยียบพิษไปหมดโอ้โอ้
มามามา อุ้ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยเย้ยปืนหัวควยนี่ ไอ้นี่โลนะอุ้ยบนโล
ให้เดี๋ยวนาวให้
ชิบไปชิบไปชิบไป
ซ้ายมาซ้ายมาดูซ้าย
โอ้โหไอ้เหี้ยหมอนี่เหี้ยโอ้โห
เหี้ยกูทุเรศเลย จะร้องแล้วไม่ไหวแล้วกูจะร้องโอ้โห จะร้อง เหี้ย
เหี้ยจริง
แม่หนูโดนแกล้ง
อินไซด์
สัตว์เลย
กูดูเหี้ยอยู่
ไม่อ่อนเลยหมด
โอ้โห รวดเร็วจริง
เหี้ย